เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น ใบแรกครับเป็นของเลขป่ายางนะครับ เป็นรอบที่แล้วนะครับนำมาฝากให้เปรียบเทียบได้รับชมกันนะครับ รอบที่แล้วก็เข้า 95 นะครับ รอบนี้ให้ 958 95 98 และก็ 58 นะครับ เหนือใต้สำหรับ 1 มีนาคม 2567 สำหรับเลขป่ายางนะครับ ใบต่อไปนะครับเป็นของอาจารย์นำโชคนะครับ รอบที่แล้วให้ 935 93 95 935 มานะครับ ก็เข้า 95 รอบนี้ 1 มีนาคมนะครับให้ 927 92 97 และก็ 27 มานะครับสำหรับอาจารย์นำโชค 1 มีนาคม 67 นะครับ ใบต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นของหลูโตนซาดนะครับ รอบที่แล้วให้มาเข้า 96 มานะ 95 มานะครับ รอบนี้ 1 มีนาคมนะครับสำหรับหลูโตนซาดนะครับ ให้ 7 3 9 7 3 7 9 3 9 นะครับ แล้วก็ 72 มาสำหรับหรูโตนซาดนะครับ 1 มีนาคม 67 ครับ ใบต่อไปไปดูนางฟ้าขออภัยครับ ผีน้อยให้โชคใบฟ้านะครับ ให้ 1 มานะครับ เด่น 1 1 0 1 4 1 5 1 8 1 9 และก็ 11 ครับ ชุด 018 และ 019 มาครับ ใบต่อไปเป็นไม่ต้องถามตามก็พอนะครับ ใบนี้รอบที่แล้วให้มาไม่เข้านะครับ รอบนี้ให้ 8 6 9 6 8 9 มานะครับ แล้วก็จะเป็น 6 9 8 9 และ 63 มานะครับสำหรับ 1 มีนาคม 67 ใบต่อไปครับ ใบนี้เป็น 1 มีนาคม 67 นะครับ รอบที่แล้วให้มาก็เข้ามานะครับ 935 มาครับ รอบนี้ให้ 8 0 5 0 1 0 3 9 8 5 5 8 0 1 0 5 1 3 9 8 1 0 8 8 0 5 5 0 เน้น 8 0 5 0 3 9 นะครับ ก็จะมี 5 8 0 1 0 5 1 3 9 8 8 0 8 0 3 9 5 8 0 1 3 9 แล้วก็และ 105 มานะครับสำหรับใบนี้ ใบต่อไปนะครับเป็น ต่อไปนะครับเป็นโค้งสุดท้ายอ่างน้ำมนต์วัด อุดมไพศาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มี 6 8 1 7 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ ตามนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางของ 1 มีนาคม 2567 นั่นเองนะครับ เป็นเลขอ่างน้ำมนต์นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ